ให้เบิ่งฮวงข้าวครับพี่น้อง อันนี้คือข้าวเหนียวผมครับ ข้าวเหนียวสั้นที่สองครับเนี่ยคือสั้นสูง อ่า อีกสั้นหนึ่งก็จะเป็นสั้นล่างต่ำๆครับ เป็นข้าวเหนียวเตี้ย ข้าวสองสั้นคือว่าแหละครับ ผมที่ที่ผมเคยลงอ่าคลิปไปก่อนหน้านั้นเกี่ยวกับเรื่องข้าวสองสั้นครับพี่น้อง อ่า เป็นข้าวเหนียว ก็ ข้อดี <coughs> ที่ผมบอกพี่น้องว่าข้อดีข้าวเหนียวสองสั้นเนี่ยก็คือว่า มันได้หลายนะครับ เฮ็ดหน่อยแต่ได้หลาย อีกข้อดีหนึ่งก็คือว่า เขาบ่ล่มนะครับข้าวเตี้ยเนี่ยบ่มีล่ม แต่ว่าถ้าเขาใส่ข้าวเตี้ยอย่างเดียวเนี่ย มันก็บ่ได้หลายครับ แต่ว่าเขาเอามาใส่สั้นที่สองมันที่มีสูงกับต่ำสลับกันครับ เขาเอิ้นข้าวสองสั้นข้าวคอนโดนั่นแหละครับ อ่า ฮวงสูงเนี่ยข้าวสูงเนี่ยสิฮวงใหญ่ยาวครับ แต่ว่าข้าวเตี้ยนี่ สิบ่ได้ฮวงใหญ่ยาวดอก แต่ว่าเขาจับทีครับ เม็ดที มันก็เลยได้หลายนะครับ ถ้าเฮ็ดไร่หนึ่ง ไร่สองไร่นี่กินบ่เบิดครับ อันนี้ของผมเฮ็ดสามไร่ครับข้าวเหนียวนี่ สามไร่นี่ผมได้ขาย แต่ว่า ผมว่าผมสิลด มาเฮ็ดข้าวเจ้าอีกจักหน่อยปีหน้ามันสิได้บ่ซั่นเด้เพราะว่าย่านมันปนกันครับ มันต้องเป็นคนละไร่ต้องขันคันแท้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็เบิ่งก่อน อ่า เฮากินข้าวเหนียวเป็นหลัก เฮาก็อยากได้ข้าวเหนียวหลายนะครับ ถึงแม้ว่าสิบ่มีราคาหลายบ่ราคาบ่แพง เฮาก็เอาไว้ให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นบ่ทันได้ อ่ามีกินนำนะครับ บางหม่อง นะครับ พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาก็พอได้แบ่งปันกันครับ อันนี้คือการแบ่งปันครับพี่น้องก็คือว่าเฮามีหลายเฮาก็แบ่งพี่น้องกิน ผมบ่ได้ขายนะครับข้าวเหนียวส่วนมาก ก็สิมีขายแหน่แต่ว่าก็บ่ได้ขายหลายนะครับ ถ้ามันเป็นข้าวเก่าแล้วมันก็ กินบ่ดีคือว่าล่ะอาจสิแบ่งออกไปแหน่แต่ว่าผมก็เอาไปให้พี่ให้น้องกินนะครับให้พ่อให้แม่ต่างจังหวัดอีกกินครับ อันนี้คือการทำข้าวเหนียว อ่าปกติแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวสูงนะครับข้าวคอหก มันล่มคัก แล้วก็บ่ได้หลาย ฮวงน่ะมันหลายอยู่แต่ว่าเวลาเกี่ยวนะครับรถมันเหยียบมันหยังสินะครับถ้ามันบ่ได้ใส่คนเกี่ยวคือสมัยแตะกอน สมัยก่อนเนี่ยเฮาใส่คนเกี่ยวเนี่ยก็คือได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยฮวงใดนี่บ่มีพลาดครับน้อยนะครับที่สิบ่เห็นเพราะว่าคันรถเกี่ยวนี่สิบ่เห็นเลยครับ คือเขาก็ตักตักไปบางหม่องบางหม่องมันทับกัน มันก็ตักบ่ได้นะครับก็เฮ็ดให้เฮาเข้าเฮาได้หน่อยนะครับ อันนี้ เว้าเรื่อง อ่า สมัยนี้นะครับใส่รถเกี่ยวแล้วก็การใส่ข้าวเหนียวสองชั้นเนี่ยก็คือข้าวคอนโดนี่แหละครับ ข้อดีของเขาก็ประมาณนี้นะครับ ที่ได้หลายนะครับ เขาบ่ล่มประมาณนี้ครับ